ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พี่ควานก็จะมากล่าวขอบคุณนะครับ ผมคุณแม่แดงจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่เมตตาน้องๆทั้งสามเชือกนะครับ ตลอดมานะครับ ผมก็ร่วมสมทบทุนนะครับสุค่าสรรไทยให้กับน้องๆนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบคะแนนนะครับ ก็ขออวยพรนะครับผมให้คุณแม่แดงนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผม กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองขอให้มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทอง โชคดีนะครับ ดวงดีตลอดปีตลอดไปนะครับผมสาธุกับผมขอบคุณคุณแม่แดงมากๆนะครับ ที่เมตตาน้องๆทั้งสามเชือกนะครับ ผมขอบคุณครับ ครับนี่ก็เป็นบ้านของสามหนุ่มนะครับ โครง เหล็กนะครับ โครงหลังคาทั้งหมดนะครับผม ก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับผม ก็ยังเหลือแค่มุงหลังคานะครับ ยังเหลือแค่มุงแผ่นหลังคานะครับ บ้านของสามหนุ่มนะครับ ก็เป็นแนวยาวไปอย่างนี้เลยนะครับ อยู่ติดกับตัวบ้านนะครับ ครับก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่แดงนะครับ ที่เมตตาน้องๆทั้งสามเชือกนะครับ ร่วมสมทบทุนคะแนน ค่าสรรไทยให้กับน้องๆนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับน้องๆทั้งสามเชือกนะครับ ส่งมอบคะแนนให้พี่ควานนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ คะแนนนะครับ เป็นค่าสรรไทยสร้างบ้านให้กับน้องๆทั้งสามเชือกได้อยู่หลบแดดหลบฝนกันนะครับ นี่ก็เป็นน้องจอกานะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นพี่โชคทวีนะครับ อยู่ฝั่งนี้ ช่วงนี้ก็ต้องอยู่ในป่ากันไปก่อนนะครับ เพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จนะครับ พี่โชคทวีอยู่ด้านนี้นะครับ นี่คือพี่โชคทวีนะครับ ส่วนอยู่ไกลๆไปฝั่งนู้นก็เป็นพี่นำโชคนะครับ อยู่ไปฝั่งนู้นนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่แดงนะครับ ที่เมตตาน้องๆทั้งสามเชือกนะครับ ตลอดมานะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ขวัญก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ